บางคนเสาะแสวงหาตามหาพุทธะเสาะแสวงหาตามสถานที่ต่างๆตรงนั้นเขาว่าดีเขาว่าใช่ก็พากันแห่ไป แต่แท้ที่จริงแล้วพุทธะไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลยพุทธะก็อยู่ภายในจิตในใจของเรานี่แหละเพียงแต่มีอวิชชากั้นอยู่เราจึงไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสพุทธะได้ เราเสาะแสวงหาดิ้นรนว่าพุทธะนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเราหันกลับมาดูใจของตนดูให้ละเอียดดูให้ลึกซึ้งดูให้เข้าใจพุทธะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่ในใจของเรานี่เอง